สวัสดีครับ ผมนิพิชัยจากชอบรถนะครับ วันนี้นะฮะผมได้มา test ตัว Haval Jolion นะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะพูดถึงเรื่องของชื่อก่อนดีกว่าครับ มีประเด็นมากๆเลย Jolion เนี่ยก่อนหน้านี้มีชื่ออ่าทางที่จีนนะ ชื่อจูเหลียนป่ะครับ ถ้าผิดขออภัยนะ จูเหลียนเนี่ยพอเวลาเราไปดูในทาง Google ใช่ไหมฮะมันเป็นภาษาจีน ก็เข้าไปที่ Google ใช้ Translate แปลพอแปลมามันจะเป็นว่ารักแรกพบและในเชิงภาษาอังกฤษเนี่ยรักแรกพบก็จะกลายเป็นชื่อ First Love เพราะฉะนั้นในก่อนหน้านี้คนเลยจะเข้าใจว่าเป็นชื่อจู้เหลียนหรือชื่อ First Love นั่นเองนะฮะ ตอนนี้เปิดตัวแล้ว Great Wall Motor ประเทศไทย confirm นะ คันนี้คือชื่อว่า Jolion เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ Jolion เข้ามาได้มาเล่นๆนะ จะเป็น Best in Class หรือดีที่สุดในกลุ่มของ บี เอส ยู วี เดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้างวันนี้ไปรับชมกันครับครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบเจ้า Jolion นะครับ เมื่อกี้นี้ผมได้ทดสอบนะก็มีระบบเรื่องของการอัตราเร่งนะครับ ก็ระยะประมาณ สองร้อย เมตร ขับได้เมื่อกี้ประมาณสัก เจ็ดสิบ นะ ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เรื่องอัตราเร่งเขาเคลมไว้นะ ตอนนี้คือศูนย์หกสิบประมาณ สี่จุดสาม วินาที เพราะฉะนั้นก็ถือว่า engine นี้แรงมากๆ แล้วก็มีเรื่องทดสอบระบบควบคุมนะที่เป็นการเลี้ยวผ่านสลาลอมนะ ก็โอเค นี่ feeling เมื่อกี้แบบ normal ก็ถือว่ามันจะมีระยะฟรีนิดนึงอะสำหรับผม แต่ว่าโดย feeling โดยรวมอะการบังคับผมว่ามันค่อนข้างโอเคเลยแหละ ถ้าปรับเป็นสปอร์ตไปยิ่งคมยิ่งจะนี่มาก รวมถึงช่วงล่าง ผมว่าคันนี้ก็ถือว่าเซ็ตมากลางๆครับไม่นุ่มไม่แข็ง ซึ่งเป็น feeling ที่ผมชอบมากนะแบบนี้ เอาละต่อมาเขาก็มีการเรื่องทดสอบระบบอ่าจอดนะฮะช่วยระบบช่วยจอดที่เป็นระบบการขับขี่ระดับ R แอล สอง นะฮะก็ระบบช่วยจอดเนี่ยเมื่อกี้ทดสอบคือแบบทดสอบแนวขวางกับทดสอบแนวนอน ซึ่งมีปัญหานิดหน่อยอ่ะของผมที่ผมทดสอบนะ คือตอนตอนจอดแบบแนวขวางนะฮะมันมัน detect ไม่เจอไปเจอแบบแนวตั้งอย่างเดียว เพราะนั้นเรื่องของระบบผมคิดว่ามันอาจจะมีความประมวลผลผิดพลาดนิดหน่อย แต่ว่าหลังจากที่ลองแก้แก้ไขสักสองสามรอบได้ฮะในจุดด้านข้างได้ แล้วก็มันก็พื้นฐานการจอดเนี่ยใช้ระบบ parking เนี่ยมันเหมือนกับตัว เอช ซิก เลยทุกอย่าง เพราะนั้นความสามารถเหมือนกันเด๊ะๆเลยฮะ สุดท้ายผมว่าวันนี้ที่ลองทดสอบเนี่ยเขามีการจัด station ให้เป็นการเล่นเกมให้เห็นฟีเจอร์ของรถด้วย ซึ่งผมคิดว่าตัว Jolion เนี่ยมันเหนือกว่า เอช ซิก ตรงที่เรื่องของระบบ กล้อง Around View สามหกศูนย์นะ เพราะว่ามันปรับมุมภาพเนี่ยถือว่าเป็นแบบ Bird Eye View แบบมากๆฮะแล้วมันปรับได้ทุกมุมจริงๆ แบบเหมือนเราเห็นรถเป็นอ่า polygon ตรงกลางอ่ะเป็นรูปกราฟิกตรงกลางแล้วเห็นมุมปรับได้ทุกมุมเลย เพราะฉะนั้นผมว่าจุดเนี้ยมันทำให้สะดวกมากๆโดยเฉพาะนี่ฮะ station ด้านหลังผมที่เป็นการถอยจอดเหยียบเส้น ไอการถอยจอดเหยียบเส้นเนี้ยพอเราปรับมองจากด้านข้างเข้ามาเนี่ยฮะก็จะเห็นว่ามันเหยียบเส้นได้แบบง่ายๆเลย ทั้งหมดนี้ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับด้านการขับขี่นะครับอ่า handling ของตัว Jolion เนี่ยสามารถปรับโหมดขับขี่ได้ สาม แบบนะครับ เหมือนกับตัว Haval เอช ซิก เลย ก็คือมีแบบเบาแบบสบายแล้วก็แบบสปอร์ต ซึ่ง feeling มันก็เหมือนกับลดน้ำหนัก และแรงดึงของพวงมาลัยเนี่ยระดับหนึ่งระดับโดยประมาณนะครับ อันนี้คือการเซตระยะ Adaptive Cruise นะครับ ซึ่งผมคิดว่านะมาระยะตั้งใกล้สุดแล้ว แต่มันค่อนข้างห่างมากเลยเทียบกับ รถรุ่นอื่นๆนะที่เปิด Adaptive ได้แบบระยะใกล้สุดนะครับ ค่อนข้าง safe มากทีเดียว แต่ผมก็รู้สึกว่ามันน่ารำคาญจนยังมีรถแทรกได้ ตอนนี้ผมก็อยู่กับทาง Haval Jolion นะฮะ ก็เดี๋ยวจะขอ recap พูดถึงดีไซน์สั้นๆอีกทีนึงแล้วกันเนาะ หลังจากที่เราอาจจะเคยดูอีกคลิปนึงแล้วที่เราเป็นการ preview นะฮะ วันนี้จะพูดว่า detail ของมันนะครับ อย่างชุดไฟหน้าที่เห็นใหญ่ๆนี่นะฮะ ในชุดนี้นะจะเป็นไฟ daylight ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงไฟเลี้ยวเนี่ยฮะ เนี่ยนับแล้วนะฮะ ข้างนึงเนี่ยมีทั้งหมด สิบเอ็ด เส้นเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะเป็นตัวเลขมงคลหรือเปล่า รวมสองข้างก็ยี่สิบสองเส้นแล้วนะฮะ อ่า ส่วนไฟต่ำเนี่ยที่ในโคมเห็นเป็นสามชุดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสองชิ้นที่เป็นไฟต่ำ แล้วก็เมื่อเราเปิดไฟสูงก็จะติดทั้งสามโคมเลยนะครับ ดีไซน์โดยรวมลองดูนะฮะ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมจะบอกว่าหลังจากที่วันนี้ได้อยู่คลุกคลีกับตัว Jolion ทั้งวันแล้วนะ ผมจะบอกว่าดีไซน์มันอะโฉบเฉี่ยว แปลกตาก็จริงนะ แต่สำหรับผมว่ามันเยอะไปหน่อย โดยเฉพาะด้านหน้านะฮะ มันดูแบบมองนานๆหรือขับตามอะฮะ ด้านหน้ามันรู้สึกว่ามันเยอะไปฮะสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นก็ลองดูกันนะฮะว่าดีไซน์แบบนี้ชอบใจหรือเปล่า ด้านข้างตัวรถผมว่าตัว Jolion เนี่ยจะมีความแอบหรูหรานิดนึงนะฮะในการตกแต่งที่มันเป็นแบบ โครเมียมนะฮะอย่างตรงคิ้วโครเมียมเนี่ยเห็นไหมฮะยาวล้อมกรอบตัวหน้าต่างผมว่าจุดนี้มันทำให้ดูกว้างดูยาวขึ้นนะฮะรวมถึงเขาจะมี detail เล็กๆน้อยๆนะอันนี้เป็นจุดสำคัญเลยอย่างตรงแถบตกแต่งตรงประตูเห็นไหมฮะโครเมียมแล้วก็มีการปั๊มลายนะฮะ Haval อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดหน่อยเวลาไกลๆแต่ผมว่ามันก็เป็นกิมมิคลูกเล่นอย่างหนึ่งนะครับ ที่ด้านท้ายนะครับก็จะออกแนวคล้ายๆกับด้านหน้าเนาะตรงชุดไฟเนี่ยครับมันจะ relate และกับชุดไฟหน้าซึ่งตรงนี้นะจะมีไฟเลี้ยวเนี่ยครับเป็นไฟแบบสี่ สี่เส้นนะฮะที่เหลือก็จะเป็นแบบไฟหรี่แล้วก็ไฟถอยนะครับสิ่งหนึ่งวันนี้ที่ผมขับมานะผมว่าดูโดยรวมก็โอเคแหละแต่ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะฮะวันนี้พอผมขับตามผมอยากจะบอกว่าตัวสัญลักษณ์หนังสือ Haval เนี่ยมันขัดใจผมมากนะที่มันห่างๆผมรู้สึกความถึงไม่สมมาตรมันระหว่างตัว A เนี่ยนะฮะเนี่ยฮะ A ตัวที่สองห่างจากตัว V และตัว L เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนห่างมากๆทุกคนอยากให้ทุกคนลองดูนะว่ามันห่างดูมันหลอกตายังไงครับเพราะตัวหนังสือมันเอียงหรือเปล่าเพราะนั้นดีไซน์ด้านหลังเนี่ยก็รู้สึกขัดใจแค่นี้แหละฮะตรงโลโก้ แม้คันนี้จะเป็น บี เอส ยู วี นะครับแต่ว่าผมว่าพื้นที่ด้านหลังอ่ะก็พอใช้งานได้นะครับอย่างที่ยังเห็นเนี่ยฮะมันมีความลึกประมาณนึงเลยผมนั่งแล้วมันยังเหลืออีกที่ประมาณครึ่งนึงนะฮะวันนี้ในกิจกรรมที่ลองทดสอบเนี่ยก็สามารถใส่กล่องได้โหสูงสุดนี่บางคนเป็นสิบ สิบห้า สิบหกกล่องนะฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าพื้นที่ตรงนี้ ก็ถือว่าพอใช้งานนะครับโดยด้านล่างเนี่ยจะไม่มีที่แล้วเนาะเพราะจะเป็นการเก็บพวก ชุดปะยางแล้วก็แบตเตอรี่ครับ ด้านในห้องโดยสารส่วนตัวผมนะผมชื่นชอบมากนะครับของ Jolion มองดีไซน์หลักๆเนี่ยเขาวาง layout ของการจัดวางดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัว เอช ซิก เลยนะครับมันดูดีมันสวยงามครับมันมี detail อ่ะคือมันมีวัสดุหลายชนิดที่ใช้มาตกแต่งในห้องโดยสารภายในนะอย่างด้านบนเนี่ยมันก็เป็นหนังแบบบุนุ่มใช่ไหมครับแล้วก็มีการคิ้วที่เป็นสีทองแดงครับมันจะวางเส้นยาวตั้งแต่คอนโซลหน้าไปถึงแผงประตูด้านข้างมันเชื่อมโยงกันนะเวลาเรามองดีๆนะมันทำให้รู้สึกว่ารถตัวรถเนี่ยกว้างขึ้นด้วยรวมถึงการใช้หนังสีขาวเนี่ยนะครับที่มีลายผมว่ามันดูดีมากนะมันบุนุ่มด้วยการเดินด้ายก็เป็นสีทองแดงที่มันจะรับ relate กับเส้นตัดเนี่ยเห็นไหมครับหนังสีขาวเนี่ยมันก็ relate กับเบาะที่เป็นสีขาวด้วยเช่นกันแล้วก็เห็นไหมครับว่าการตกแต่งของเบาะฮะก็จะเป็นแบบสีทองแดงด้วยครับมันรับ relate กันหมดเลยถ้าเทียบในกลุ่มรถราคา บี เอส ยู วี นะยังไม่บอกละไม่รู้ราคาเนาะแต่เทียบในกลุ่มนี้นะ ผมว่าผมหาว่า Haval มันดูแบบสะดุดตาดูเข้าทางมากที่สุดเลยนะครับ ที่สำคัญนะผมก็ชื่นชอบการเลือกใช้วัสดุของเขาอะฮะถึงแม้ว่าตรงแต่งเนี่ยมันจะดูแบบลายลายคล้าย Kevlar นะครับ แต่มันเป็นพลาสติก แต่งานประกอบความสวยงามความละเอียดหลาย ๆ จุดอะฮะมันทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูแบบดูดีอะฮะเมื่อเวลาผมแบบมองแบบเผินๆนะฮะผมจะรู้สึกเหมือนห้องโดยสารเนี่ยมันสีขาวเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนการตกแต่งบ้านที่มันเป็นหินอ่อนไหมฮะสีขาวๆแล้วก็มีการใส่คิ้วที่มันแบบดู luxury หน่อย ที่เป็นสีแบบทองแดง สีเงินหรือสีทองอะฮะอืมมันให้อารมณ์แบบนั้นเลย ส่วนด้าน option การใช้งานทั้งหมดอะครับผมว่าเขาก็จัดวางทุกอย่างมาดีนะ อย่างตัวแบบตัวคันเกียร์ที่มันเป็นเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยเห็นไหมฮะ ก็มีสัมผัสที่ดีฮะอ่าแล้วความเป็น mechanic ของเขาที่กลึกลึกลึกทุกอย่างโอเคมากสำหรับการนั่งโดยสารมาวันนี้ฮะ ผมก็ว่าเป็นรถที่นั่งสบายนะ ความใหญ่ขนาด บี เอส ยู วี ด้วยความที่เขาอะตั้งใจเป็น Best in Class เพราะฉะนั้นคันนี้จะเป็น บี เอส ยู วี ที่ใหญ่ที่สุดแล้วฮะในกลุ่มนี้ รวมถึงนี่ฮะกระจก Panoramic Sunroof ใหญ่แล้วก็เปิดได้ hrv หลังคากระจกใช่ไหมแต่เปิดไม่ได้นะฮะคันนี้ให้มาแบบเปิดได้ ก็หลังจากที่ชมดีไซน์ภายนอกภายในนะผมขอวิจารณ์แบบโดยส่วนตัวนะสำหรับตัว Jolion เนี่ยดีไซน์ภายนอกอ่ะผมว่ามันแอบเวอร์ไปอย่างที่บอกมันรู้สึกเวอร์ไปนิดนึง แต่ส่วนภายในอ่ะผมว่ามัน luxury แบบรู้สึกได้สัมผัสได้ ยิ่งถ้าลองเปิดราคาหรือในกลุ่มของ บี เอส ยู วี ทั้งหมดนะผมว่าผมให้นะตัว Jolion ผมชอบ มันดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งอย่างตัว hrv ที่เปิดมาล่าสุดนะฮะมันก็จะแบบมินิมอลหน่อยเรียบหน่อยไม่หวือหวาคันนี้ก็จะเป็น character ที่หวือหวายิ่งกว่านั่นเองครับส่วนด้านการทดสอบเนี่ยทดลองขับเนี่ยฮะผมลองฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างมาแล้วพื้นฐานการใช้งานทั้งหมดนะฮะมันจะเหมือนกับตัว Haval เอช หก เลย รวมถึงพวกระบบ Infotainment การปรับหน้าจอเรือนไมล์ ทุกอย่างนะครับ มันเหมือนกับตัว เอช หก มาก ๆทำให้เวลาเราได้ขับอีกรุ่นหนึ่งของตัว Haval ผมว่ามันมันเป็น friendly use นะฮะ interface พวกนี้มันคุ้นหน้าคุ้นตาการใช้งานพอใช้งานระดับหนึ่งแล้วเออกลายเป็นว่าเราไม่ติดขัดเมื่อเวลาเราใช้ตัว Jolion เลยครับ ในเรื่องของการขับขี่นะครับ Jolion เนี่ยผมคิดว่ามันเป็น การขับขี่ที่ดีแบบมาตรฐานเทียบกับรถยนต์ใน บี เอส ยู วี อื่นๆนะฮะ ไม่ได้หนีกันมากครับ ขับดี แต่ว่า Jolion จะมีบุคลิก ของรถที่แตกต่างคันอื่นนิดหน่อยนะฮะ อย่างเริ่มแรกขอที่พวงมาลัยก่อน จะให้ดูว่าพวงมาลัยเนี่ย นี่นะฮะ นี่ มันมีระยะฟรีนิดนึง มีระยะฟรีมันดียังไงอ่ะ มีระยะฟรีมันก็พอเวลาเราวิ่งแบบทางไกลๆเนี่ยฮะ ก็ไม่จำเป็นต้องประคองรถเยอะหรือประคองพวงมาลัยมันจะไม่ค่อยเหนื่อย มันจะไม่ดึง มันจะไม่มีการเลี้ยวแบบ หน้าไวนั่นเองนะฮะ ซึ่งในตัว Jolion เนี่ย มันก็มี ฟังก์ชันที่สามารถปรับ handling การขับขี่ได้นะฮะ ก็คือ เป็นแบบ สบาย นี่ เบาสบายแล้วก็สปอร์ต ซึ่ง ทุกระดับเวลาเราปรับเนี่ย เราจะรู้สึกได้ทันทีนะ เรื่องของ น้ำหนัก handling นะ น้ำหนักของพวงมาลัยครับ ซึ่งผมว่าแบบเบาเนี่ย มันก็โอเคแล้วนะฮะ แล้วเนี่ยเวลาวิ่งไวขึ้นแบบเบา มันก็จะเพิ่มเหมือนเพิ่มน้ำหนักของ handling ให้ด้วยครับ แต่จะบอกว่าในตัวการปรับโหมดเนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยให้พวงมาลัยคมขึ้นนะฮะ แบบสปอร์ตเนี่ย มันก็แค่มีน้ำหนักที่ดึงขึ้น น้ำหนักที่หนักแล้วมันดึงตรงกลาง มันดึงให้มา center มากกว่านั่นเองฮะ ส่วนระยะฟรีอ่ะ มันก็เท่าเดิมฮะ นี่ต่อให้เป็นสปอร์ตแล้วนะ แต่มันจะหนักขึ้นรู้สึกว่าบังคับแล้วมัน โอเคขึ้นอ่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบพวงมาลัยเบานะฮะ โหมดการขับขี่นะครับ คันนี้ก็มีให้เลือกมาตรฐานสปอร์ต แล้วก็หิมะ อ่าซึ่งผมไม่แน่ใจนะหิมะหิมะมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไว้ค่อยไปว่ากัน แต่ว่าในเรื่องของมาตรฐานสปอร์ตและประหยัดเนี่ย แน่นอนฮะ มันจะเป็นเรื่องของการตอบสนองของคันเร่ง ก็ถ้าประหยัดก็กดเยอะหน่อย มันถึงจะแบบมีการตอบสนองนะครับ ส่วนตัวนะฮะ ผมก็ขับแบบ ประหยัดเนี่ยแหละ เวลาจะเร่งแซงเอาจริงๆอ่ะ kick down เหลือเฟือนะคันนี้ในกำลังที่เป็นของเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ ระดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรครับ ในเรื่องของเบรก ผมไม่ค่อยชอบ feeling เบรกของคันนี้เท่าไหร่นะฮะ ผมว่า น้ำหนักเบรกของเขาอ่ะค่อนข้างเยอะ เวลาเราจะเบรกอะครับ เลียเบรกเพื่อชะลอ ผมว่ามันออกต้องออกแรงแล้วมันขืนขืนเท้ามากไปหน่อยนะฮะ แต่ว่าจะบอกว่ามันไม่เท่ากับ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ส่วนเรื่องของคันเร่งทุกอย่างมันก็โอเคฮะ เป็นปกติดี อย่างที่บอกมันมีปรับโหมดได้ ในเรื่องของความ สบายของเบาะ มัน relate นะฮะ เรื่องของการขับแล้วนั่งสบายเนี่ย อย่างผมวันนี้มาทริปคือเขาใหญ่แล้วก็เดี๋ยวก็จะกำลังกลับกรุงเทพนะครับ คันนี้ขับแล้วไม่เหนื่อยนะ ผมว่าด้วยความไม่เหนื่อยเนี่ยมัน relate กับช่วงล่างครับ ช่วงล่างคันนี้ผมว่าเขาเซ็ตมาดี มันไม่ได้แข็งไป มันไม่ได้นุ่มไปครับสำหรับ feeling การขับผมว่ามันคล้ายๆเก๋งมากนะครับ ก็สบายๆชิวๆฮะเนี่ยอย่างที่ผมตอนนี้ผมขับอยู่บนถนนสระบุรีนะ ชิวๆฮะตามคันหน้าไม่ได้เร่งไม่ได้แซง หรือต่อให้เร่งแซงแล้วมุด ก็สบายๆฮะคันนี้ อืม ด้านการเก็บเสียง จะบอกว่าพอใช้ความเร็วเนี่ยประมาณสักร้อยสิบ มีเสียงลมเข้ามานิดหน่อยนะฮะ แล้วก็กันเสียงจากภายนอกอ่ะ ผมว่ามันอยู่ในระดับที่กลางๆฮะไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมาก วัดจากอะไร เดี๋ยวเวลาผ่านพวกแบบรถบรรทุกหรือมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านนะฮะมันก็จะได้เก็บเสียง มีเสียงเล็ดลอดเข้ามาปกตินะ ซึ่ง อย่างล่าสุดถ้าเป็นตัวของของ Haval ทั้งหมดเนี่ยเอ่อ ORA Good Cat ผมว่า ORA Good Cat ยังเก็บเสียงดีกว่ารุ่นนี้นะครับ คันนี้โหมดควบคุมทั้งหมดเนี่ย มันก็ระดับ แอล สอง นะ เปิด Adaptive เปิด Adaptive Cruise Control ได้แบบถึง Start Stop มันทุกอย่างมันจะพื้นฐานไม่ต่างจากตัว เอช ซิก เลยนะครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างคือเขาถอดระบบอ่า Memory การถอยจอดนะฮะ ห้าสิบ เมตรออกไป แต่ยังมีการแบบจอดอัตโนมัติที่เป็นแบบแนวตั้งแนวนอนเหมือนเดิม ออปชันที่ให้ เวลาเราขับเนี่ย feeling ผมว่า ตัว Jolion ทำได้ดีนะ คือเนี่ยอย่างที่เห็นมันก็มี กระจกซันรูฟไฟฟ้าให้นะฮะ ซึ่งอย่างถ้าเทียบในคลาสตอนนี้ เอาจริงๆนะก็มี ตัวท็อปอย่างตัว hrv ที่ให้เป็นหลังคากระจก panoramic แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นซันรูฟที่เปิดได้แบบตัว Jolion นะครับ แล้วก็เป็นการวางพื้นฐานออปชันนะฮะของที่ Haval เขาเลือกเนี่ย เขาจะให้เบาะไฟฟ้าเนี่ยเฉพาะแค่คนขับเท่านั้นเนาะ ส่วนเบาะตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นแบบการปรับมือ ซึ่งแม้แต่ตัว เอช ซิก มันก็จะ วางไว้แบบนั้นเหมือนกันนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันก็โอเคมากๆ คือตัวระบบจอ Infotainment อย่างอันนี้ เขาว่า Best in Class นะ ให้คือ สิบสองจุดสาม นิ้ว ใหญ่สุดในเทียบกับ บี เอส ยู ด้วยกัน แล้วก็พวก interface การเล่นการควบคุมพวกจอครับ มันไม่ต่างกับตัว เอช ซิก เลย ซึ่งถ้าใครได้เคยทดสอบ เอช ซิก ลองขับ เอช ซิก มาแล้วผมว่า มันถือว่ามันเป็นการออกแบบ friendly use มากๆครับ มันจะมีความคล้าย เพราะว่าพวกระบบ interface พวกนี้ ทาง Haval อ่ะเขาเป็นคนพัฒนาขึ้นมาเองนะฮะเพราะนั้นก็จะใช้พื้นฐาน interface แบบนี้แหละ ในทั้งต่อให้จะมีรุ่นต่อไป ก็คิดว่าจะเป็นแบบนี้เช่นกันนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปพิสูจน์กันต่อว่าไอ้เครื่องยนต์ที่ หนึ่งจุดห้า เอ็น เอ เนาะแล้วก็ใส่มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเขาเคลมไว้ว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเนี่ย เดี๋ยวจะไปลอง test ให้ดูนะว่าศูนย์ถึงร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สามร้อยเจ็ดสิบห้า แรงบิด แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรเนี่ย มันสามารถทำได้สักเท่าไหร่ ซึ่งจากที่ลองดูสเปคหลาย ๆ อย่างแล้ว ถึงแม้เขายังไม่เปิดละเอียดรายละเอียดทั้งหมดนะฮะ ก็ จะบอกว่าตัวเครื่องยนต์นี้กับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยที่สเปคออกมาเป็นตัวเลขเนี้ยนะฮะ ทาง Haval เขาเหมือนจะเอา กำลังแรงม้าของเครื่องยนต์บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าลงไปเลย ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเป็นระบบไฮบริดจริง ๆ เนี่ย อย่างนี้มันจะแบบไม่ค่อยได้ มันจะมีเรื่องของการ root ของระบบอะเนาะ ซึ่งเขาก็จะวัดกันว่า root มาก root น้อย นี่แหละคือไฮบริดที่มีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมก็ต้องทดสอบให้คุณทุกคนดูจริงๆนะ รวมถึงความประหยัดที่เขาเคลมไว้นะ เมื่อถึงกรุงเทพเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าอัตราประหยัดที่เขาเคลมไว้คือตาม Eco Sticker นะประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม หรือว่า ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย วิ่งจริงๆ มันได้สักเท่าไหร่กันครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะลอง test ศูนย์ถึงร้อยให้ดูนะครับ ขอจังหวะนิดนึง อ่ะเตรียมเตรียม สาม สอง หนึ่ง ไป สามสิบสองวูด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 โอเคร้อยแล้ว
สิบจุดห้าสี่
จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเจ้า Haval Jolion ขุมกำลังนี้ผมทดสอบมาให้แล้วนะ ศูนย์ถึงร้อยได้ สิบจุดห้า วินาที ซึ่งความแรงประมาณนี้แล้วก็ระยะเวลาที่ทำได้นะครับคือ สิบจุดห้า วิ มันก็โอเคแล้วครับ พอเทียบกับตัว Haval เอช หก ที่มาเป็นกับ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ พร้อมระบบไฮบริดเนี่ย มันทำเวลาอยู่ในช่วงราวๆ แปดถึงเก้า วินาทีใช่ไหมฮะ อันนี้พอตัดเทอร์โบออกไปปุ๊บ ได้ประมาณสัก สิบจุดห้า วิ ผมว่า เป็นความแรงที่อยู่ในระดับเกาะกลุ่มนะฮะ ไม่ได้แรงขนาดว่าเว่อร์ๆขนาดนั้น อัตราสิ้นเปลือง วันนี้จบทริป คือผมเริ่มกดเมื่อตอนผมขับคือขับกลับนะฮะ ก็ได้อัตราตัวเลข ห้าจุดห้า ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือถ้าจะเป็นคิดหารก็คือประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณ สิบแปดจุดหนึ่ง กม.ต่อลิตรนะครับ ในเรื่องของการขับขี่ผมว่าเจ้า Jolion ทำได้ดีในตามมาตรฐานของมันในกลุ่ม บี เอส ยู วี นะ เพราะว่ารถ บี เอส ยู วี ส่วนใหญ่อะแทบทุกรุ่นนะสำหรับผมผมว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างขับดีเลยฮะ แล้วก็ feeling คันนี้อย่างที่บอกมันคล้ายๆเก๋งมากๆ เมื่อกี้เราคงได้ฟังเรื่องของการขับแล้ว แต่วันนี้ผมจะมาพูดหลังจากสรุปว่าข้อเสียหลังจากการขับ รู้สึกไม่ใช่ข้อเสียสิ สิ่งที่เราไม่ชอบ ในโจ Jolion หลังจากการขับนะ เรื่องที่แรก ผมคิดว่ามุมมองจากคนขับที่มองผ่านกระจกหลัง กระจกหลังมันแคบไปหน่อยครับ มองแล้วมันติดๆยังไงไม่รู้อะรวมถึงเราจะเล็งทางไม่ค่อยได้ครับเทงเล็งรถข้างหลังมันมองไม่เห็นไม่ค่อยชัด นี่คือเรื่องแรก เรื่องที่ สอง ระบบอ่า warning distancing จากคันหน้าฮะ มันจะคอย alert มันคอย alert ตลอดเลย แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถปิดมันได้ ผมลองปรับเป็นต่ำสุดละ บางจังหวะก็ไม่ได้ไม่ได้ไกลมากนะ ผมก็ว่ามันไม่ work อ่ะ มันแบบเตือนตลอด มันน่ารำคาญฮะ เรื่องที่ สาม ตัวระบบ infotainment มันใช้งานง่าย มันทำอะไรทุกอย่างก็จริงนะฮะ แต่ไม่เหมาะกับสำหรับคนขับฮะ อย่างเช่นการเปิดแอร์ที่คุณต้องแบบกด touch แล้วก็พยายามไปเล่น key ที่มันเป็นผ่านหน้าจอ ผมว่ามันบางที touch ไม่ค่อยติดอ่ะ นี่นี่นี่เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกนะฮะ แล้วก็รวมถึงพวกระบบ การปรับต่างๆนะฮะที่ต้อง touch หน้าจอเหมือนกัน ผมว่ามันก็ติดยากครับ และก็อย่างที่บอกคันนี้มันจะมีอาการหน่วงของจอจอ infotainment ร่วมด้วยครับเพราะฉะนั้นการปรับจูนต่างๆ ผมว่ามันจะมีปัญหานิดหน่อย อ๋อ เรื่องที่ สี่ คือระบบ Adaptive Cruise Control Adaptive Cruise Control คันนี้สามารถเซตระยะห่างจากคันหน้าได้ใช่ไหมครับ ผมลองใช้แล้วปรับระยะใกล้สุดแล้ว มันยังห่างแบบเยอะเยอะเยอะกว่าหลาย ๆ รุ่นที่เคยลองนะ มันประมาณ สาม ช่วงคันรถเลยแหละ ผมคิดว่านะฮะสามช่วงคันรถคันนี้พอเมื่อมาใช้งานจริง ๆ ครับ วิ่งบนถนนหลวง ปรากฏว่าด้วยความห่างอย่างเงี้ย มันทำให้โดนรถข้างๆอ่ะแทรกเป็นระยะระยะเลย เพราะมันห่างเกินไปนั่นเอง ผมว่าจุดนี้ต้องปรับปรุงนะสำหรับตัว Jolion ประมาณ สี่ เรื่องนี้แหละครับที่ผมรู้สึกว่าใน Jolion ไม่ไม่ถูกจริตกับผม สุดท้ายก็คือเรื่องของราคาละกัน จะสรุปราคาให้ฟังข้อมูลตอนนี้ที่เรารู้นะฮะ Jolion เนี่ยมีการเปิดตัว สาม รุ่นย่อยนะเริ่มต้นที่รุ่น Tech แล้วก็ขึ้นเป็นรุ่น Pro แล้วก็เป็นรุ่น Ultra ซึ่งเป็นแบบเดียวกับวางแผนรุ่นเนี่ยเหมือนกับตัวของ Good Cat เลย เมื่อมองรถยนต์ในกลุ่มนี้นะฮะที่จะมี Honda hrv มี Toyota chr Toyota Cross Mazda ซี เอ็กซ์ สาม Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ range ราคาบวกกับเครื่องยนต์ไฮบริดรวมถึงการมองไปที่ตัว เอช ซิก ที่เขาวางราคาไว้เริ่มต้นคือหนึ่งล้านหนึ่งถึงล้านสองใช่ไหมครับ ผมเลยคาดเดานะ หลังจากออปชันนี้เครื่องยนต์นี้ ผมคิดว่าตัว Haval เนี่ยจะอาจจะเริ่มสตาร์ทที่ประมาณ แปดแสน จนไปถึงหนึ่งล้าน หนึ่งล้านกลางๆหนึ่งล้านห้าหมื่น หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน ประมาณนี้ก็ในหลาย ๆ อย่างอย่างที่บอกมันได้ best in class รวมถึงราคาเนี่ยหลาย ๆ รุ่นที่เขาเปิดตัวมาเนี่ยเขารู้แล้วนะฮะว่าเขาไม่ได้เน้นราคาถูกเลย เขาก็อยู่ในราคาเกาะกลุ่ม แต่ว่าให้อะไรที่มันดีกว่านั่นเองนะฮะ ก็โอเคละทั้งหมดวันนี้ก็ถือว่าน่าจะทำให้ทุกคนรู้จักกับเจ้า Haval Jolion สุดท้ายนะครับ คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะ เขาจะเปิดราคาอย่างเป็นทางการ เราจะมารู้กันนะฮะว่าตัว Jolion เนี่ยมันน่าใช้มากน้อยหรือน่าแบบจับจองสักไหน ผมว่ามันก็อยู่ที่การตั้งราคาขายในวันที่ ยี่สิบห้า นี้ครับ เอาละวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องชอบรถด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ